สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็ขอเชิญทุกท่านมาชมรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งเป็นช่วงวันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 9 กันแล้ว เราจะมาพูดคุยกันถึงชาวราศีกันย์นั่นเอง เราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์นั้นจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ ช่วงหลังจากที่ดาวใหญ่ๆได้ยกย้ายราศีอย่างดาวพฤหัสและดาวราหู เป็นช่วงแรกๆที่ไม่มีดาวรายปีรายเดือนยกย้ายราศีเลยนั่นเอง เราจึงหยิบช่วงนี้มาพยากรณ์กัน เราก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ในอันดับแรกเรามาพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวกันก่อนนะครับ เริ่มจากดาวอาทิตย์สถิตอยู่ราศีเมษ เป็นทำเนียบมหาอุดด้วยนะครับ ตรงนี้แสดงถึงความสูงส่งสำหรับชาวราศีกันแล้วกลับกลายเป็นว่าดาวอาทิตย์ตกมรณะ ซึ่งนั่นหมายถึงจะมีคนนินทาเสื่อมเกียรติ เสียชื่อเสียงต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ต่อมาดาวจันทร์เราขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าเป็นดาวที่ย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่ง ในช่วงเวลาที่เราทำนายนั้น ดาวจันทร์ก็ยังอยู่หลายราศีเราจึงไม่ได้นำมาพูดถึงนั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวอังคารกันดีกว่า ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับ ณ ตรงนี้เนี่ยเป็นภพอริของชาวราศีกัน ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีกันนั้นจะขี้เกียจไม่อยากลงมือทำอะไร ทำแล้วมีอุปสรรคเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมาคือดาวพุธ ดาวพุธสถิตราศีเมษนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือภพมรณะของชาวราศีกัน ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีกันนั้นจะไม่ค่อยอยากพูด หรือว่าจะต้องพูดกับคนที่อยู่ไกลไม่ได้เห็นตัวกันอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสสถิตราศีมีน เป็นทำเนียบเกษตรบดีด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าอยู่เป็นภพปัตตนิของชาวราศีกันเนาะ ซึ่งนั่นหมายถึงผู้ใหญ่นักวิชาการจะมาร่วมลงทุน แล้วก็ได้ใกล้ชิดสนิทกับผู้ใหญ่อย่างมากเลยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์สถิตอยู่ราศีกุม ณ ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นทำเนียบอุจจาวิราชด้วยนะครับ อยู่ในภพอริของชาวราศีกัน ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีกันนั้นจะกังวลในสิ่งที่ยังไม่สำเร็จมีความคิดในแง่ร้ายเกิดขึ้นนั่นเอง ต้องระวังเอาไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์กัน ดาวเสาร์สถิตราศีมังกร ณ ตำแหน่งนี้เป็นทำเนียบเกษตรบดีที่หมายถึงมั่นคงด้วย ถือว่าอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีกันนะครับ ราศีมังกรเนี่ย ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีกันนั้นจะเหนื่อยกับบุตรหลานบริวาร หรือว่าแรกๆก็ยังไม่เหนื่อย แต่ว่าไปสู่ระหว่างทางแล้วจะเกิดความทุกข์ขึ้นในภายหลังนั่นเอง ต่อมาคือดาวราหูนะครับ ดาวราหูสถิตอยู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะของชาวราศีกันนะครับ มันก็จะหมายถึงชาวราศีกันนั้นไม่วุ่นวายไม่ได้แก้ไขปัญหาสถานการณ์ในช่วงนี้นั่นเอง ต่อมาก็คือดาวเกต ดาวเกตสถิตราศีมีนอยู่ในภพปัตตนินะครับ แปลว่าชาวราศีกันนั้นจะได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ไปทำบุญทำกุศล ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆนั่นเอง สุดท้ายก็คือดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูสถิตอยู่ราศีเมษนะครับ อยู่ในภพมรณะของชาวราศีกัน ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีกันนั้นจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ปรับตัวใหม่นั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องที่มาจากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว ว่าส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกันกันบ้างนะครับ อันดับที่ 2 เรามาพิจารณาการโคจรของดวงดาวกันนะครับ การโคจรของดวงดาวในช่วงที่เราทำนายนี้ ช่วงวันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 เนี่ย มีการโคจรแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้นะครับ 1 ก็คือดาวที่โคจรวิปริตหรือว่าดาวพุธมีอยู่ 1 ดวงนะครับ ดาวพุธนั้นเดินพักอยู่ ก็ถือเป็นการโคจรวิปริตแบบหนึ่งนั่นเอง ต่อมาคือดาวที่โคจรเสริฐหรือดาวที่เดินเร็วกว่าปกตินะครับ มีอยู่ 3 ดวงก็คือดาวอังคาร ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือดาวที่โคจรปกติ นั่นก็คือดาวศุกร์และดาวมฤตยูในช่วงนี้ รวมถึงดาวอื่นๆที่โคจรคงเส้นคงวา เช่นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวราหูและดาวเกตนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นประเภทของดาวต่างๆ ลักษณะการโคจรในช่วงนี้ คราวนี้เรามาดูผลกระทบจากลีลาการโคจรผิดปกติของดวงดาวแต่ละดวงกันนะครับ 1. ดาวพุธที่เดิมทีหมายถึงการเจรจาการตกลง ความคุ้มค่า การค้าขายนั้น เมื่อดาวพุธพักเนี่ยเราก็จะทำนายได้ว่าจะมีการใช้วาจาคำพูดที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ พึงระมัดระวังในการใช้คำพูด หรือถ้ามีการเจรจาตกลงกันในช่วงนี้จะต้องคิดระมัดระวังให้ดี ใจเย็นๆ เพราะอาจจะมีความรุนแรงมากเกินไปโดยไม่จำเป็นนั่นเอง ประกอบกับการที่ดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะของชาวราศีกัน จึงแปลว่าไม่ได้พูดอะไร เกิดอาการไม่อยากจะพูด แต่ถ้าพูดคุยพูดจากับคนแดนไกล หรือว่าไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาอย่างที่เราบอกกันไปนั้น ก็ต้องระวังให้ดีใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูดาวอังคารกัน ดาวอังคารที่หมายถึงการเดินทาง ความสนุกสนาน งานรับจ้าง คนอายุน้อยๆ เด็กและวัยรุ่นต่างๆ เมื่อดาวอังคารเดินเสริฐเนี่ยเราก็จะทำนายว่าจะมีการเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนาน งานรับจ้างต่างๆ เยาวชนคนอายุน้อยๆ จะมีการเคลื่อนไหว มีการกระทำแบบเร็วๆ เช่นไปเร็วกลับเร็ว ทำเร็วเสร็จเร็ว หรือมีการเดินทางใกล้ๆเป็นต้น ประกอบกับการที่ดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพอริของชาวราศีกัน ก็หมายถึงจะขี้เกียจลงมือทำอะไรไม่อยากเดินทาง แต่ว่าก็จะสลับไปสลับมาเพราะดาวอังคารเดินเสริฐความเบื่อหน่ายอยู่ไม่นานก็หาย สุดท้ายก็จะได้ลงมือทำแต่ก็จะมีอุปสรรคทำให้เราเบื่อไม่อยากทำอีก สลับไปสลับมาเช่นนี้นั่นเอง ต่อมาคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสที่หมายถึง การเรียนการศึกษาปัญญาความรู้ วิชาการเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ต่างๆ เมื่อดาวพฤหัสเดินเสริฐนั้นเราก็จะทำนายว่าการเรียนวิชาการหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่จะต้องดำเนินการโดยเร็วๆถึงจึงจะได้ผลหากมัวแต่ชักช้านั้นก็จะเสียโอกาสไปนั่นเองประกอบกับการที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีกันย์ซึ่งนั่นหมายถึงผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์จะเข้ามาร่วมลงทุนมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับควรจะรีบคว้าโอกาสไว้โดยเร็วถึงจึงจะเห็นผลสุดท้ายก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ที่เดิมทีหมายถึงการพูดความอดทนเรื่องเสี่ยงๆต่างๆเมื่อดาวเสาร์เสิร์ชเนี่ยเราก็จะทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องอดทนนานความเหนื่อยและความทุกข์ที่มันจะมาอยู่กับเราเนี่ยมันจะมาเพียงชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็จะคลายหายไปได้โดยเร็วนั่นเองประกอบกับการที่ดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีกันย์ก็จะทำให้ความเหน็ดเหนื่อยที่มาจากบุตรหลานบริวารนั้นเกิดขึ้นเพียงแค่พักเดียวความทุกข์นั้นเกิดไม่นานและเกิดความทุกข์เพียงชั่วครู่ชั่วยามก็หายไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์ของเราก็จะต้องดูการโคจรของดาวด้วยทำให้ดาวทั้ง4ดวงนี้เนี่ยมีการพยากรณ์ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง อันดับที่ 3 เรามาพิจารณาดาวคู่มิตรกันนะครับในช่วงเวลาที่เราทำนายนั้นวันที่ 18-29 เมษายน 2565 นั้นมีดาวคู่ดีๆที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คือดาวคู่มิตรอังคารศุกร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับตกอยู่ในภพอริของชาวราศีกันย์คู่ 36 เนี่ยเดิมทีจะต้องเป็นคู่ที่ส่งผลให้เป็นผู้นำเป็นที่รักเป็นที่นิยมทำสิ่งใดแล้วมีคนยกย่องให้เป็นต้นแบบเป็นไอดอลแต่เมื่อมันไปตกอยู่ในภพอริเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดการเป็นที่รักเป็นผู้นำขึ้นจะขาดการวางแผนที่ดีหรือวางแผนแล้วไม่สามารถปฏิบัติตามได้สำเร็จสำหรับตัวเราหรือในอีกแง่หนึ่งก็คือเราจะมีศัตรูเป็นหัวหน้าเป็นคนที่คนส่วนใหญ่นิยมชมชอบแต่เรากลับไปขวางเขาอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดเท่าไหร่เป็นเรื่องที่ต้องระวังไว้มากกว่าเมื่อพิจารณาลงไปในรายละเอียดนั้นจะเห็นว่าดาวราหูและดาวมฤตยูที่อยู่ราศีเมษนั้นเป็นเรือนเกษตรบดีของดาวอังคารด้วยซึ่งมันจะช่วยส่งผลให้ดาวอังคารนั้นได้รับผลเป็นเงาก๊กโจรขึ้นมาดาวอังคารกับศุกร์จับตัวกันอยู่เดิมปุ๊บมีดาวราหูกับมฤตยูมาช่วยก็เกิดเป็นก๊กโจรขึ้นถึงแม้จะไม่เต็มตัวเป็นโจรครึ่งท่อนยังขาดดาวเสาร์ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ไปอีกหนึ่งดวงสำหรับชาวราศีกันเนี่ยถือว่าศัตรูเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากจะต้องระวังเอาไว้ให้ดีกับเรื่องที่ไม่ถูกตามระเบียบแบบแผนเราอาจจะไปขวางไปอะไรกับเขาได้ต้องระวังเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องการเงินนั้นเราก็ต้องไปดูกันด้วยเหตุที่ดาวชาวราศีกันนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพกระดุมพระจึงทำให้เราต้องพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีซึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์จรอยู่ในภพอริตอนนี้ซึ่งเป็นคู่มิตรตกอริก็เลยทำให้กลายเป็นว่าการเงินนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้สักหน่อยหรือเมื่อลงมือทำก็จะเหนื่อยยากกว่าจะได้เงินมาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยไปเด่นไปเห็นด้วยกับศัตรูของเรานั่นเอง อันดับที่ 4 เรามาพิจารณาถึงดาวคู่บุญและดาวที่โยกถึงนะครับ ซึ่งจะส่งผลไปถึงความรักของชาวราศีกันย์กันด้วย ยังมีดาวคู่บุญก็คือดาวพฤหัสจับคู่กับดาวเกตอยู่ที่ราศีมีน เป็นภพปัตตนิของชาวราศีกันย์นะครับ นอกจากมีความรู้แล้วยังจะมีบุญหนุนนำ ดาวคู่นี้จึงถือว่าเป็นดาวคู่ผู้เชี่ยวชาญ ทำนายว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์นั้นจะสนิทกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญกิจ ทำสิ่งเฉพาะเรื่องได้ประสบความสำเร็จขึ้นมา อีกทั้งอยู่ในภพปัตตนิก็จะหมายถึงจะสำเร็จในเรื่องความรักหุ้นส่วนคู่ครองได้อีกนั่นเอง เมื่อเราพิจารณาให้ละเอียดลึกลงไปอีกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร โยกหลังดาวคู่บุญ 59 นี้อยู่ ทำให้ความสำเร็จที่เราจะได้นั้น นอกจากการใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยยังไม่พอ จะต้องเหนื่อยยากลำบากด้วยนั่นเอง เพราะว่าพฤหัสกับเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกัน พบกันเมื่อใดก็อาจจะเกิดอาการแสนสาหัสขึ้นมา ทำนายว่าจะต้องเครียดต้องใช้ความรู้และความอดทน ก็จะสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ความเก่งกาจทั้งของเราและของคู่ครองเพื่อผ่านเรื่องต่างๆที่หนักหนาสาหัสไปให้ได้นะครับ อันดับที่ 5 เรามาดู ดวงดาวจรที่ได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษ หรือว่าเป็นเสี้ยวจันทร์นะครับ ซึ่งส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับตนเองและการงานนั่นเองในช่วงเวลาที่เราทำนายนั้นเราจะโฟกัสให้แคบลงมาอีกนิดนึง คือช่วงวันที่ 23 ถึง 29 เมษายน 2565 นั้น เป็นช่วงเวลาที่ดาวจรทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน 4 ราศีนั่นก็คือราศีมังกรกุมมีนเมษเรียงร้อยกันได้เป็นลักษณะพิเศษ ซึ่งในทางโหราศาสตร์นั้นเรียกว่าเสี้ยวจันทร์ส่งแรงสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องโดยมีหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นเป็นผู้กำกับสำคัญ เปรียบเสมือนหัวและท้ายของขบวนรถไฟที่เป็นตัวกำหนดทิศทางและจุดหมายของผู้โดยสารนั่นเอง ซึ่งชาวราศีกันย์นั้นจะสังเกตได้ว่าเรานั้นไม่ได้อยู่ในขบวนหรือว่าอยู่ในเสี้ยวจันทร์นี้จากตำแหน่งราศีของเรา จึงเปรียบเสมือนว่าเรานั้นเป็นผู้ดูเหตุการณ์อยู่นอกขบวนมีความเกี่ยวข้องตามดวงดาวต่างๆที่เจ้าเรือนเกษตรบดีพากันไปอยู่เท่านั้น ตัวเราจริงๆนั้นเป็นเพียงผู้ดูนั่นเอง เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นลายล้อมเราไว้ แต่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เมื่อเราพิจารณาหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์เราจะเห็นว่าดวงดาวจรนั้นปรากฏเป็นดาว 1 4 7 8 0 และ 2 อาทิตย์พุธเสาร์ราหูมฤตยูกลุ่มหนึ่งและดาวจันทร์อีกดวงหนึ่ง ที่เราแยกดาวจันทร์ออกมาเนี่ยเพราะว่าดาวจันทร์นั้นเป็นเพียงตัวกระตุ้นให้เกิดเหตุตามดาวที่กระทบเราจึงอ่านผลจากดาวที่ใหญ่กว่าเท่านั้นนะครับ ดวงดาวกลุ่มนี้เนี่ย14780เนี่ยไม่เป็นก๊กเป็นเหล่าที่ชัดเจนอะไรเลย ดาวในก๊กนั้นมีทั้งส่งเสริมและตัดทอนกำลังกัน จะเป็นก๊กศักดินา157ก็ขาดความรู้ขาดพฤหัส จะเป็นโจร3678ก็ขาดลิ่วล้อขาดอังคาร ขาดคนวางแผนขาดดาวศุกร์ครั้นจะเป็นก๊กวิญญาณ 1890 ก็ขาดบุญขาดดาวเกตขาดคุณธรรมขาดพฤหัสจึงไม่เห็นความเด่นชัดจากการรวมตัวกันว่าจะเป็นบรรยากาศของเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยคราวนี้เมื่อเราดูเป็นก๊กไม่ได้เราก็ต้องมาลงรายละเอียดแยกย่อยตามไปแต่ละดาวเราจะเห็นว่าดาวที่มีพลังสูงสุดในหัวท้ายของเสี้ยวจันทร์นี้ก็คือดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีกันย์เป็นดาวคู่มิตรที่ได้ความยิ่งใหญ่78และได้มาเองโดยไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายจากดาวมฤตยูการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ก็ดีเพราะว่าดาวพุธดาวเสาร์นั้นจับคู่กันเป็นคู่สมพลมีความสูงส่งมากขึ้นได้คู่ธาตุไฟอาทิตย์เสาร์อีกต่างหากยิ่งทำให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงสำเร็จในวิทยาการขั้นสูงทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั้นเป็นข้อดีกับดาวเสาร์ซึ่งเราทำนายว่าบุตรบริวารของชาวราศีกันนั้นที่มีบุคลิกของดาวเสาร์คือคนร่างสูงใหญ่มีนิสัยรอบคอบอดทนมีความใจกล้าใจถึงจะได้รับผลดีเช่นนี้ซึ่งส่งผลดีต่อบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตาหรือว่าเรื่องที่จะเกิดในอนาคตของเจ้าชะตาในภายภาคหน้าได้นั่นเองนะครับดาวเสาร์ที่จรอยู่ที่ราศีมังกรที่ได้ทำเนียบเกษตรบดีด้วยเนี่ยอยู่ในช่องสุดท้ายของเสี้ยวจันทร์เราจึงพยากรณ์ว่าบุตรหลานบริวารนั้นถึงแม้ว่าจะได้ดิบได้ดีแต่เป็นความดีที่มาด้วยความทุกข์ความเหนื่อยความเครียดก็คือตัวเขาอะหนักมากเลยนั่นเองเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพื่อให้ขับเคลื่อนเกิดการเจรจาต่อรองผลประโยชน์เพื่อให้มีความยิ่งใหญ่และสูงส่งเกิดขึ้นนั่นเองส่วนเหตุการณ์ที่ชักนำไปให้เกิดขึ้นนั้นก็คือ1480คือหรือหัวของเสี้ยวจันทร์ที่อยู่ราศีเมษนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยเป็นภพมรณะของชาวราศีกันย์จึงเป็นเรื่องไกลตัวลักษณะที่เป็นเรื่องอีลุงตุงนางมากมีการทุ่มสุดตัวการพิสูจน์การโต้เถียงการโต้แย้งการทะเลาะวิวาทการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการจัดแจงความวุ่นวายให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาการลงนามสัญญาต่างๆเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นและลูกหลานบริวารของเราที่มีความใจกล้าใจถึงจะเป็นผู้ที่สามารถไปจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับถึงแม้คนที่เกิดดาวเสาร์ถึงแม้คนที่เกิดราศีกันนั้นอาจจะไม่เกี่ยวแต่ลูกน้องของเราที่มีลักษณะเป็นไปตามนั้นเนี่ยจะสามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แทนเราได้เราก็ต้องใช้งานเขาให้ถูกวิธีนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพิจารณาถึงเรื่องตนเองและการงานสักหน่อยว่ามันไปเกี่ยวอะไรกันด้วยคนราศีกันนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพตนุและภพกัมมะเมื่อพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีจึงทำให้เห็นว่าเป็นดาวพุธทั้งคู่ซึ่งจรอยู่ในภพมรณะทำให้ตัวเองและในการงานช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกันไม่อยากจะพูดหากจะพูดก็ต้องพูดกับคนต่างถิ่นแดนไกลพูดไปไม่ค่อยเกิดผลจะต้องใช้บุตรบริวารของเราไปจัดการถึงจะเกิดผลนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวที่ผูกกันแบบนี้นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ 18 ถึง 29 เมษายน 2565 สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับ ทีมงานก็จะได้มาพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆนั่นเอง จะส่งข้อความมาทาง Facebook ก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไร ก็สุดท้ายก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้มาพูดคุยกันในวาระถัดๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ